ทำให้รู้เลยเฮ้ย มันมันเหมือนมัน ไม่ตึกตักตึกตักเหมือนฟอร์ดเลยว่ะ เชษไปขับเชษกลับมาหูไม่อยากขับเลยพี่เล็กเลย เราเลี้ยวนี่หรือตรง
เดี๋ยวนี้
เหรอ
วิ่งข้ามสะพานสูงขึ้นมา
หูบีควิกสร้างใหม่ลุงไม่รู้อะไร
สำนักงานใหญ่
เหรอ
แต่เขายังไม่ย้ายเพราะว่าคนส่วนหนึ่งแม่ง เหมือนแบบตั้งหลักอะไรกันแล้ว เออไอ
อ๋อ
ตรงเนี้ยหลุมไอ้
น่าเกลียดเนาะ
ฝาเมื่อกี้มันเพิ่งพังนะ
อ๋อเหรอ
วันนั้นขี่มอไซค์ลงมาโอ้ยแย่แล้วกู
ว่า ลงเลยเหรอ
ดีนะรถแม่งโชคโชคแม่งสูง แต่รถเล็กๆมานี่แม่ง
ไอ้น้องซื้อ อี อาร์ หก เอ็น เมื่อวานเจอที่เชล
อืม
ตรงข้างวอเตอร์แบทสาทรนามลิ้นจี่ทุ่งมหาเมฆมันซื้อมาสองแสนสองแสนเจ็ดไม่ใช่สองแสนแปดหมื่นห้าพันนะ
ไอ
อี อาร์ หก เอ็น อ่ะ
จะแวะดูเลยไหมผมรู้จักทั้งแก๊งหมดเลยตั้งแต่รพอ่ะ
อืม ผมดูเฮ้ยอันนี้มันสองแสนแปดหมื่นห้าพันแต่วันนั้นน้องบอกสองซื้อสองแสนเจ็ดซื้อที่ไหนซื้อโชว์รูมตากสิน
อันนี้ ก็เจ้าของเดียวกันอันนี้ก็เจ้าของเดียวกัน
อ๋อ เขาซื้อโชว์รูมตากสินสองแสนเจ็ด
ลูกค้า
อีอาร์
ก็เจ้าของเดียวกับที่นี่
หกเอ็น อ๋อเหรอ
ก็ผมไปที่นี่ไม่มีรถผมเลยต้องไปซื้อตากสินเจ้าของเดียวกัน
อ๋อ
แล้วผม service ที่นี่ตลอดใกล้บ้าน ก็มา ทุกอาทิตย์อ่ะ พี่ครับสวัสดีมาทำอะไรพี่ซื้ออะไรแม่บ้านบอกว่ากาแฟไหมวันนี้ <laughs> รปภบอกว่าเฮียวันนี้ เออ จนเด็กพวกเซลล์มันก็เออไม่รู้พี่เขามาทำไม ไอ้เหี้ย กระไหลมึงพังทำไมอ่ะ
เออกูชอบกูรักทำไม The Plan เมื่อไหร่จะเสร็จเหรอท่อเนี้ยทำอะไรอะ
ไม่รู้ ไอ้ข้างหน้าเห็นป่ะที่มันทำสะพานนะไม่รู้มันทำอะไร
น่ากลัว ใหญ่ด้วยอ่ะมันก็ไม่อยากให้ตัวเองขูดปูนมั้ง
ไม่ มันชิดมากงั้นอ่ะ
อืม
เขาก็ระวังเขา ต้องคนเคยนั่งหรือเคยขับถึงจะรู้
อืม
ถ้าไม่เคยสังเกตจริงๆไม่รู้เรื่องหรอก เราก็นั่งมาแล้วหลายรูปแบบเหลือเกิน
มันสูงอ่ะโอ้โหคุณไปนั่งมันสูงมากเลยอ่ะโอ้โห ขับ ขับได้ไงวะ คงมันมั้งดึงดังดึงดังดึงดัง เออพี่เราไม่ผ่านพี่ประสิทธิ์ใช่ป่ะ พี่ประสิทธิ์พี่ประสิทธิ์ขอคุยเคลือบแก้วเลยไม่ได้ไม่ได้ผ่าน เขาอยู่คนละเส้นกับเรา
ไม่หรอกจริงๆเขาสามารถซื้อยี่ห้ออื่นๆมาทำก็ได้นะ
อืมอาจจะที่นาทีพูดแน่เลย
มันก็ถูก มันจริงๆมันก็ถูกกว่านะ
มีทีมงาน backup
แต่เรื่องการลองการให้คำปรึกษาอย่างเงี้ยก็
อืมอืมอันนี้ก็จะคุยกับใคร
ก็ซื้อวิชามาหน่อยหนึ่ง